เป็นงูเหลือม
นี่เป็นโรงไฟฟ้าเขื่อนปากมูลเนาะ โรงไฟฟ้าเขื่อนปากมูล ใหญ่ก็สโรงไฟฟ้าอยู่นี่
ผมอยู่ทางลุ่ม
บ่
คือตึกใต้ คือน้ำมัน
เขื่อน
นี่ก็หมู่บ้านม็อบ ที่ว่าม็อบดังๆ
นี่เขาจะเป็นสวนหย่อมนะ
จะเป็นสวนหย่อมเบิด มันมีอนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์ม็อบ
นี่ก่อนม็อบที่อยู่แถวนี้เนาะ สมัยก่อนเนาะ
แม่น แถวนี้ เฮ็ดหนักๆ ก็อยู่พุ้น อยู่ประตูน้ำ ติด
ทางคนจน
ธรรมชาติ นี่บ้านหัวเหี่ยว
ที่ว่าคนพื้นที่บ่ค่อยมีดอก
คนพื้นที่บ่เดือดร้อน
คนพื้นที่
เดือดร้อนมาแต่คนเชียงใหม่ก็มี เชียงรายก็มี
นี่เป็นถนนหนทาง บ้านหัวเหี่ยว บ้านหัวเหี่ยว อำเภอโขงเจียม อำเภอ แถวนี้เป็นของสิรินธรเนาะ โขงเจียมและสิรินธร
โขงเจียม
โขงเจียม หัวเหี่ยวโขงเจียมเนาะ หัวเหี่ยว
ตัวนี้ขายไม้เก่าเอาไปเฮ็ดน็อกดาวน์ เอาไปเฮ็ดบ้านน็อกดาวน์ จันเกียรติมันนำเสืออยู่ตัว สิย้ายไปอยู่ทางใน
อันนี้เป็นพื้นที่ในโรงเรียน
เขาสร้างบ้านให้อยู่นี่ เขาเจ้าบ่อยู่
ตัวนี้เป็นผังบ่แถวนี้
บ่ บ่ครับ บ่มีผัง
บ่มีผังบ่แถวนี้
บ่ เขตโขงเจียมนี่
โขงเจียม โรงเรียนหัวเหี่ยวนี่
พวกบ่เดือดร้อนก็ได้เงิน เดี๋ยวบ้านหัวเหี่ยว
บ้านหัวเหี่ยว 200 เมตร โอ้ เจริญหลาย บ่ได้มา 10 ปีขึ้น
ผมก็บ่เคยเข้าจักเทื่อ
10 ปีปลายบ่ได้มาแถวนี้
มีการปลูกมันปลูกหยังเนาะ
แม่น
ไร่มัน มีแต่ไร่มันนะ
เป็นเส้นทางท่องเที่ยวเนาะ แถวนี้เนาะ ผู้ใดมักขี่รถมาเที่ยวอะ ขี่มาเที่ยวมาชมวิว ไปเขื่อนปากมูล ไปเขื่อนเรื่อยลงไปสิรินธร ไปวัดภูพร้าว
เป็นทางลัดครับ
ทางว่ามันก็แล่นง่ายเด้ บ่แม่นทางแล่นยาก สภาพหนทางติล่ะ
มีตัวนี้แหละบ่ขึ้นป้ายบ่บอกแต่กี้เป็นทุ่งทานตะวันเด้นี่เต็มหมดแถวนี้
วัด โอ้ตัวนี้เป็นวัดหยังวะคือเอิ้นวัดหยัง
โอ้ยก็ยังว่าวังเจ้าวังเจ้า เอิ้นว่า
เป็นหัวเป็นอาคาร
เขาสิบ่มีบอกยี่ห้อเลย
อืม
มีที่ประตูหน้าประตูหน้ากำแพง
กำแพง แบบกรุงศรีอยุธยาบ่
มันอยู่กลางทุ่งนาบ่
กลางทุ่งนา
บ่ได้พอลานหินหิมคลองคักๆโอ้หิมมูล
อ๋อนั่นหิม
นี่มูล
คักๆมีแต่พระลานหินน่ะ
ที่มูล อ๋อ
บ่บอกยี่ห้อ
คนมาเฮ็ดงานนี่สิตกหลังลานตัวนี้ล่ะตัวจะเฮ็ดให้สูงๆน่ะตายก็หลายบ้านอันนั้นบ้านพระประตูทองเขาจะว่าว่างไปงาน
อืม
คนบ้านเขาเจ้าแต่ว่าบ่ให้ออกข่าว
อืม
แต่ว่าเขาให้เงินอยู่
อืมธรรมดานะ
เป็นของทางนั้นบ่กล้าออกข่าว
นี่บ้าน หัวเหวพัฒนาวัดหัวเหวพัฒนา
มีหลายวัด นี่ครับ
อื ม
เจ้าสิเรื่อง
นี่ก็ตู้ปลา
วัดประเดช
นวดปลาแดกขาย
บ้านหัวเหวมันอยู่ทางไหนมันได้อาจารย์
อืม
มันมี หลายหมู่
<coughs> เข้าไปในมันก็มีวัดคือกัน
มันมีหลายหมู่เลยเนาะวัดพระเหี่ยว
วัดป่า ผมเคยมาสมโภชอยู่ วัดป่าแต่ข้าวอันนั้นนะแต่ข้าวไอ้หลังอบตไอ้คำไหลนั่นเท่าเอนั่น
อื ม
เขาเอาเครื่องเสียงเพิ่นนั่นเอาไปสวงสมโภชนั่น
อ๋อ
เป็นฟูไก่ คณะไก่โอ้ยไก่มันครับ
ตอนสอนเนาะ น้ำบ่หุงเลยนี่มันสิไหลลงไปลุ่ม
เดี๋ยวนี้ปลาเพิ่นละละมีเหลือแต่ให้มัน แต่ให้มันทั้งนั้น สภาพบ้านเรือน ก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย เรือนก็สมัยใหม่ สมัยก่อนบ่มีหรอกตะหมอแต่แมบเนี่ยสมัยก่อนเนาะ
ทุกข์ยากเลยเนาะเนาะเฮ็ด
แม่น
เอาก็ได้เงินเพื่อนปากมูลพากันมาสร้างทั้งเทิง
นา เฮ็ดนาก็บ่ได้ถึง มันอยู่สูง เป็นหินเป็นภูเขา หาปลากินบ่ทางนี้ หาปลาหมูนเนาะ
โอ้ย มัน ส่วนมากสิแม่นปลาหน้าเขาเจ้าก็คือปลาหาปลา
เดี๋ยวนี้คือสิซื้อปลากินเนาะ สิบ่หาแล้ว ปลูกมันแทน
ตู้ปลาบรรดาบ่แน่แล้วก็ว่าลางเทื่อมีแต่ปลามาแต่เขมรเด้
เอ้าเขามีบ่อเลี้ยงบ่ซั่น
บ่ได้ปลาทะเลสาบ
มีบ่อเลี้ยง ปลาบึกปลาเบิกเรากินอยู่นี่มีแต่มาแต่ภาคกลางเลี้ยงปทุมธานีเลี้ยงอยู่พู้นนะ
มื้อโต๊ะจีนนั่นอาจารย์ว่าปลาหยังโต๊ะจีนบ้านนาเวียง
ปลาบึกบ่
ผมบ่แน่
ปลาสวายบ่
ผมคล้ายๆจั่งซั้นนะ
ปลาลูกผสมก็มีเดะ
มันแบบว่าเนื้อมันก็เหลวๆอะ
หวายบึกหวายบึกนะ
หากินกาแฟโขงเจียม ได้มานะ
อเมซอนบ่
สันหยังก็ได้
อเมซอนตัวมันจัง
โอ้ยส่วนมันแข็งแข็งโพดแข็งโพด
พออยู่ บ่แล้วก็จะเอาตัวมันแข็งติ
บ่มีดอกตัวบ่แข็งอเมซอนกินนำหา
Starbucks บ่
มันมีสตาร์บัคเด้
มีหรอกแถวบ้านเรานะ
บ่มีดอกเห็นบ่อีนี่อาจารย์มันยังเอามาเว้าอยู่นะ เอา กาแฟ Starbucks ตั้งอยู่บนโต๊ะทำงานอวดร่ำอวดรวยเฮ็ดงานแค่เงินเดือน15,000ว่า
กินแล้วก็กินบ่ได้ลำแพงกาแฟธรรมดานี่ล่ะแก้วละ10 20 บาท
สตาร์บัคมันแก้วละ100กว่าบาทแก้วละ200กว่า
ข้อยเห็นแต่เขาขายอยู่เทิงทางด่วนนะสตาร์บัค
บ่ได้อยู่ไอ้สุนีนี่อยู่เซ็นทรัล
เออ มีอยู่จั่งซั้น
บ่เคยสันบ่เคยสันจักเทื่อดอกสันแก้วละ 20 บาท
นั่งกาแฟเออนั่งไอ้รถไฟลาวที่ละมีสตาร์บัค
โอ้สินั่งไปเฮ็ดหยัง
เอานั่งไปหลวงพระบาง <laughs> คือจั่งพวกเพิ่นสิไปกันน่ะตั่วไปวันที่เท่าใด
ไป
พวกผู้ลุงนี่
นี่ไปธุระเพิ่นดอก
สิไปไอ้ขึ้นเรือนงานขึ้นเรือน
งาน
แต่เกียก็ได้ไปคือกันตั่ว ขึ้นเรือนไอ้อยู่สะหวันนะเขต ก็สิไปเวียง นั่งรถไฟ
นี่เป็นเส้นทางระหว่าง พิบูลมังสาหารไปหาโขงเจียม ตอนนี้ยาม
โอ้ยเส้นนี้มัน
ฤดูฝน เขียวชอุ่ม
บ่ได้เข้าบ้านด่านเด้เนาะมันผ่านไอ้
สวายบ่ได้เข้า
อันนั้นมันผ่านไอ้วัดถ้ำผ่านโรงบาล
แม่น
มันต้องไปเส้นท่าแพ
ร่มรื่นดีถนนแถวนี้
ฝนตกแล้วเที่ยวดี
เออพระสิทธิ์เพิ่นอยู่นี่ตัวอยู่หม้องเฮากายมานี่ตัว
เขียว
อยู่เฝ้าภูโอ้เฝ้าไร่อยู่เทิงภู
โยมหรือเป็นพระ
เป็นโยมนี่นะอุ้ยสีเตืองพ่อว่าตาบ่
โยมอ๋อ อืม
ไร่เพิ่นอยู่เทิงไอ้นี่ล่ะชื่อกันกับหม้องสามหม้องแยกนั่นล่ะสี่แยก เข้าไปใน